สวัสดีครับ นิดคำเจริญครับผม มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อิหยังครับ แต่ว่าเจ้าของผู้เพิ่นเอามาปลูกนี่ เพิ่นว่าพันธุ์ห้วยบงว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าพันธุ์ห้วยบง 60 ว่าซั่น บัดนี้มีอีกผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นมาเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ปลูกมันมาคือกัน ก็เว้าไปอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้อง มาเบิ่งสามคนครับผม สามเจ้ามาเบิ่งมันพันธุ์นี่ แต่ก็ว่าก็เว้าบ่คือกันจักเจ้าครับผม ผู้เพิ่นปลูกนี่ครับ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของที่นี่ครับ เพิ่นว่ามันห้วยบง 60 ว่าซั่น อีกผู้หนึ่งมาว่าพันธุ์อีน้องแบมพี่น้อง อีกผู้หนึ่งว่าระยอง 4 ว่าซั่นครับผม ผมก็เลยว่า ห้วย มันพันธุ์อิหยังน้อบัดนี้น้อ คัน FC ผู้ใดฮู้ พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ นี่นะครับ เพิ่นสิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เจ้าของที่เพิ่นว่าพันธุ์อีน้องแบมว่าซั่น อีเจ้าของที่เพิ่นว่าห้วยบงว่าซั่นครับผม ห้วยบง 60 ผู้หนึ่งว่าอีน้องแบม ผู้หนึ่งว่าระยอง 4 ว่าซั่นพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นว่ากะ มันมาปลูกดินทรายแม่พี่น้อง เพิ่นว่ากะบ่ผ่านครับผม อันนี้มันปลูกเดือนกุมภาเด้อครับเด้อ ปลูกข้ามแล้งครับผม มันแปลงนี้กะบ่ค่อยได้รับแสงแดดปานใดครับ เพราะว่าสี่ด้านนี่สิเป็นป่ายางเบิดครับผม เพิ่นจะได้รับแสงแดดแต่ช่วงเที่ยงครับผม ช่วงแลงๆกับช่วงเช้าๆ เพิ่นจะบ่ค่อยได้รับแสงแดด เอา เพิ่นเป็นหยังคือว่ามันบ่ผ่านครับ เพิ่นบอกว่าหัวกะบ่ดีปานใด เพิ่นว่าดินทรายเพิ่นสิบ่เอามาปลูกใส่แล้วว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นสิเอาปลูกใส่แต่ดินหินว่าซั่น เพิ่นว่า เพราะว่าพันธุ์มันอยู่นี่ 3 ไร่นะครับ พอดีเพิ่นสับแล้วบัดนี้เพิ่นเอามาปลูกแล้วนะครับ มันเหลืออยู่ 10 สอบพี่น้อง เพิ่นเลยเอา 10 สอบไปปลูกดินหิน เพิ่นว่า อายุมันปลูกพร้อมกันครับผม เดือนกุมภาคือกันครับ แต่ว่าทางดินหินอยากไปไกลกว่านี้อยู่ครับ อ่ะ จะถือกล้องให้นะครับ พอดีผมมาสองคนนะครับ มื้อนี้ผมจะมาขุดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันเป็นหัวดีบ่ อ่ะ พี่น้อง นี่แหละต้นเพิ่นครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม โอ้ หัวดกอยู่เด้อ นี่ครับ หัวเพิ่นจะเป็นสีออกทองๆ นะครับเด้อ หัวสีทอง นี่ครับ มันข้ามแล้งครับผม เอา พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็ตัดสินใจไปนำนะครับเด้อ กะพิมพ์มาบอกผมเนี่ย พิมพ์มาบอกนำแหน่เด้อครับเด้อ ว่ามันพันธุ์นี้คือพันธุ์อิหยังครับผม เพราะว่าหลายคนกะเว้าบ่คือกัน นี่นะครับผม สรุปแล้วมันคืออีหยังกันแท้ มันอีน้องแบมหรือว่ามันระยองซีหรือว่ามันห้วยบง 60 พี่น้อง เนี่ย เอา นี่แหละ เอา พี่น้องเบิ่ง โอ้ แต่ว่าประเภทหัวดกอีหลี แต่ว่าแห่งบ่ใหญ่พี่น้องเลย เอา ผมจะนับหัวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 พี่น้อง 14 หัวพี่น้อง มี 14 หัวเด้อครับเด้อ เอา นี่แหละพี่น้องเบิ่ง ละ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ สภาพดินแต่ละหม่องกะพิจารณาเอาพี่น้องครับผม พันธุ์มันแต่ละพันธุ์กะ แต่ละคนกะเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง ผู้นี้เอาไปนำผู้นี้ไปฮอดกะว่าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้กะต่อๆ กันไปครับผม สรุปแล้วมันพันธุ์อิหยังพี่น้องผู้ฮู้กะคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ ถ่ายต้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ครับ ถ่ายก้านมันน่ะ สีชมพูนะครับ นะครับผม เอา เบิ่งให้ผมเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้มันพันธุ์นี้ครับผม นี่แหละพี่น้อง มันจังสิบ่ได้เป็นข้อถกเถียงกันครับผม นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิดคำเจริญด้วยครับผม